คุณกำลังหาร้านเติมเกม Onmyoji หรือเปล่า เราขอแนะนำนี่เลย S Shark Shop เติมเร็ว เติมชัวร์แน่นอน มีเครดิตจากผู้ใช้จริง ลิงก์ของเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ เราห่างหายจากการลงคลิปไปสักพักนึงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราไม่มีคอนเทนต์จะลงเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกล่องเกลือให้ดูนะครับ เป็นกล่องประตู4ทิศเนาะของเจ้ากิจกรรม Asura นะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไรกันเนาะ ผมจะสุ่มสักประมาณ 150 กล่องนะครับสำหรับกล่องเกลือเนาะ ผมเรียกกล่องเกลือแล้วกันเนาะ ตามจริงมันเป็นประตูเกลือนะครับ นี่วิธีเข้าไปสุ่มก็เข้าไปสุ่มตรงด้านล่างนี้เลยได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ก็เวลาเราจะเข้ามาสุ่มกล่องเกลือประตู4ทิศเนี่ย เราต้องเข้าทางด้านล่างตรงนี้เนาะ เราต้องเข้ามาในร้านค้ากิจกรรมก่อนนะครับ เข้ามาใน Abyss Value นี้ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วเราก็กดด้านล่างนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ มันตัวหนังสือมันเอียงอยู่เนาะ ผมไม่ได้อ่านนะว่ามันชื่ออะไรเนาะ ตัวหนังสือมันเอียงอยู่ ให้เรากดเข้าอันที่2นะครับ อันข้างล่างเนาะ ปึ๊บ แล้วมันจะมีประตู4ทิศให้เราสุ่มนะครับ เราก็เลือกสุ่มสักอันนึงเลยตามความชอบนะครับ ถ้าเป็นอันบนเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกมิตามะนะครับ เป็นเกล็ดทอง เป็นชิ้นส่วนตีบวกมิตามะ แล้วก็มิตามะ6ดาว เศษมิตามะบอส อะไรแบบนี้นะครับสำหรับแถวบนเนาะของรางวัลจะเป็นเกี่ยวกับมิตามะหมดเลยนะครับ แถวซ้ายเนี่ยจะเป็นของรางวัลเกี่ยวกับมากะทามะและซูชิเนาะ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นมากะทามะ128นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นเน็ตหลุดเนาะตอนนี้นะครับ ตอนนี้เน็ตหลุดไปแล้วนะครับ แป๊บนึงครับ ตอนนี้เน็ตหลุดไปแล้วเนาะ เข้าไปดูใหม่ ฟึบ โอเค เข้าไปดูใหม่ ปึ๊บ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นมากะ128นะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นซูชิ66เนาะ ก็เกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับซูชิและมากะทามะนะครับ ประตูด้านซ้ายเนาะ ส่วนประตูด้านขวาเนี่ย ประตูด้านขวาจะเกี่ยวกับพวกยันและเศษชิ้นส่วนชิกิงามินะครับ จะเกี่ยวกับพวกเหล่าชิกิงามิทั้งหลายหมดเลยนะครับ ทางด้านนี้เนาะ จะเกี่ยวกับชิกิงามินะครับ ประตูขวาจะเกี่ยวกับพวกหาชิกิงามิ ประตูซ้ายจะเกี่ยวกับหาทรัพยากรเอาไว้ฟาร์ม และเปิดตัว ประตูบนนะครับ จะเกี่ยวกับการหามิตามะใหม่ๆมาบวกนะครับ ส่วนประตูด้านล่างเนี่ยจะเกี่ยวกับการหาดารุมะมาอัพชิกิงามินะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับดารุมะเกือบหมดเลยเนาะ ผมจะสุ่มประตูล่างแล้วกันนะครับ เป็นประตูดารุมะเนาะ ดูซิว่าเราจะได้ดารุมะ5ดาวไหม ผมเล็งดารุมะ5ดาวไว้สักตัวเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ หวังว่าจะได้เนาะสำหรับดารุมะ5ดาวนะครับ หรือไม่ก็เป็นดารุมะดำสักตัวหนึ่งก็ได้เนาะ ถ้าดวงดีมันน่าจะออกให้ผมสักตัวนึงเนาะสำหรับเจ้าดารุมะดำนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยเนาะ ผมจะสุ่มทีละเท่าไหร่ดี ทีละ20แล้วกันเนาะ ดูซิว่า150กล่องเนี่ยมันจะออกเจ้าดารุมะ5ดาวให้ผมสักตัวหรือเปล่าเนาะ เราไปดูกันที่โลแรกกันเลย ปึ๊บ โลแรกมาแล้วไม่ได้นะครับ เมื่อกี้มีแสงพุ่งขึ้นไปเนาะ ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้พุ่งขึ้นไปทางด้านซ้ายเนาะตรงนี้ เราก็ได้มาเป็นเศษดารุมะต่างๆนะครับ แล้วก็ดารุมะ4ดาวตัวหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ได้4ดาวเนาะสำหรับ20กล่องแรกนะครับ ถือว่าโอเคแล้วกันเนาะ ได้4ดาวตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเค เราไปดูที่กล่องที่2นะครับ แพ็คโลที่2เนาะ โลที่2เราจะเอาดารุมะ5ดาวไปเลย ปุ๊บ ปึ๊บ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  ไม่ได้อีกแล้วนะครับ มันไม่ออกเนาะ ชิปเป็นดารุมะ3ดาวนะครับอันนี้เสียดายเนาะอันนี้ค่อนข้างเกลือแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันกล่องต่อไป ฟึบ ผมจะสุ่มเท่าไหร่นะลืมอ๋อ150กล่องเนาะตอนนี้สุ่มไปแล้ว40โลที่3นะครับ60แล้วกดไปที่ตัวทีปึ๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอ้ยแถวนี้ออกนะครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้มันมีแสงพุ่งขึ้นไปทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหมว่าออกเนาะ นี่เห็นไหมนี่ออกมา1ตัวนะครับค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับตอนนี้เราคุ้มแล้วเราถือว่าเราคุ้มแล้วนะครับ60กล่องเราได้แล้ว เราขออีกสักตัวนึงได้ไหมอยากได้สัก2ตัวเนาะ ไปอีก โป๊ะ ปั๊บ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 ไม่ได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผมไม่ได้ยัดเจ้าตัวมากาธามะเข้าไปเนาะเพราะว่าผมค่อนข้างจะยาจกแล้วนะครับไม่มีมากาธามะพอที่จะยัดกิจกรรมนี้แล้วเนาะ อาจจะเก็บไว้ยัดกิจกรรมหน้าหรือว่ายังไงเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้ผมมากาธามะผมค่อนข้างยังไม่เหลือละ ขออีกตัวนึง100กล่องแล้วโป๊ะ ปึ๊บเอ้ยได้อีกแล้วนะครับนี่เห็นไหม ได้2ตัวแล้วนะครับนี่คุ้มนะครับผมได้2ตัวแล้วคราวนี้ เหมือนผมได้6ดาวไปครึ่งตัวเนาะเพราะผมได้ดารุมะ5ดาวมา2ตัวแล้วก็ดารุมะ4ดาวอีก2ตัวนะครับผมได้6ดาวเนี่ยครึ่งตัวนะตอนนี้ผมขอสุ่มอีก นิดนึง ชึบ อีกตัวหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บไม่ออกนะครับ โอเคอันนี้ไม่ออกไม่เป็นไร อีก30อีก30นะครับสุ่มไป ปึ๊บ ปั๊บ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 ไม่ออกนะครับไม่มีแล้วเนาะ มันน่าจะจำกัดกี่ตัวผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จะได้กันอยู่ที่2ตัวเนาะผมก็ได้2ตัวนะครับคนอื่นบางคนก็ได้ประมาณ2ตัวกันเนาะสำหรับเจ้าดารุมะในนี้นะครับผมสุ่มอีกแค่10กล่องผมพอละ ผมแถมให้เลยแล้วกันเนาะสุ่ม20ไปเลยนะครับสุดท้ายแล้วไปเลยปึ๊บ ปั๊บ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 ไม่ได้นะครับโอเคเราเก็บแต้ม500,000ไว้แลกอย่างอื่นเนาะเผื่อเราจะแลกอะไรในร้านนะครับเดี๋ยวเราเก็บแต้มตรงนี้ไว้แลกในร้านดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมถ้ามีทรัพยากรเหลือเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเพิ่มให้ดูเนาะสำหรับเจ้าประตูเกลือนะครับประตูล่างเนี่ยเนาะผมว่าค่อนข้างคุ้มนะสำหรับประตูที่ได้ดารุมะ5ดาวเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเก็บแต้มไว้แลกของในร้านค้าก่อนเนาะเพราะว่าแต้มผมเนี่ยเหลือแค่500,000เท่านั้นเองเพราะว่าตอนเย็นนี้ skin โกเซนก็น่าจะเปิดให้ซื้อกันแล้วนะครับสำหรับ skin โกเซนเนาะ skin โกเซนก็อยู่ที่ราคา 150,000นะครับส่วนดารุมะ5ดาวก็อยู่ที่ 120,000นะครับตรงนี้รวมกันก็เกือบ 300,000 แต้มแล้วนะแล้วก็ต้องเก็บไว้ซื้อเจ้าดารุมะดำอีกนะครับกับ เจ้า SRSP เนาะผมจะเหลือแต้มไว้สักนิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อเหลือไว้ซื้อนะครับสำหรับพวกนี้เนาะ4อย่างนี้นะครับที่เราต้องซื้ออยู่แล้วเนาะสำหรับเจ้าดารุมะ5ดาว skin โกเซนแล้วก็ดารุมะดำและตามด้วย SRSP นะครับที่ผมจะซื้อเนาะจะเป็นตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บแต้มไว้ซื้อก่อนเนาะถ้าแต้มมันเหลือเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเจ้าประตูเกลือให้ดูอีกทีเนาะผมก็ถือว่าคุ้มนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เกลือซะทีเดียวเนาะผมได้5ดาวมาตั้ง2ตัวนะ ผมถือว่าผมคุ้มแล้วกันเนาะใช้แต้มไปประมาณ
氷雪が溶けてしまうその時まで
1ล้านแต้มนะครับ1 ล้านแต้มผมได้เจ้าตัว
そばにいるから。
ดารุมะ5ดาวเนี่ยมา2ตัวเนาะนี่1 2และดารุมะ4ดาวเนี่ยผมก็ได้มาอีกเต็มเลยนะครับ1 2 3 4 5ได้มาอีก5ตัวเลยครับค่อนข้างคุ้มมากเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครยังไม่ลองไปสุ่มประตูเงินไม่ใช่ประตูเงินประตูทองประตูอะไรนะประตูเกลือนะครับประตูเกลือเนาะทิศใต้นะครับก็อย่าลืมไปลองสุ่มกันเนาะ ก็ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับประตูอันล่างเนาะเราก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ตอนเย็นน่าจะมีไลฟ์เนาะแต่คลิปนี้น่าจะลงวันถัดไปตอน 10 โมงนะครับผมจะตั้งเวลาคลิปไว้ให้ลงตอน 10 โมงของทุกวันเนาะคลิปนี้น่าจะได้ลงวันถัดไปนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเราน่าจะเจอคลิปนี้กันอีกทีตอนวันเสาร์นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย